เออ
จะได้กินไหมเนาะ
<laughs> อุดมสมบูรณ์นะ
อยู่หันมันเลิกไงอยู่นี่มัน
เพิ่นสิพาลง
ลงไปแล้วต้องย่างไปไว้เด้อ
เอาคือว่าไอ้นั่นวะ
<laughs> มันสิหยืดยึกหยืดยึกมา
เหมือนมีพิรุธอ่ะ
ว้าย
จูจูจู
น้ำลายอยู่ดิ
เออไม่ลง สามอัน
ตัวนั้นเอาไปได้
อืม
เฮ็ดทับอ่อนโพดบัดนี้ เอาไปมีเฮงในซับน้ำไม้นี่
มาเด้อมาจับลงมาซอยน้องบุ
<laughs> ตูดบักใหญ่ยังไงเว้ยบนเปียงเลย เสียมันบ่อยากเข้าเว้ย ฉะนั้นอย่ามีงูกันแล้วกัน คันมีงูนี่หาทางขึ้นบ่เห็นเลย
บุเลย ปกติเพิ่นเก็บผักวันนี้เพิ่นอันมาหาหน่อไม้นะ อ๋อตัว น้องหลายมันก็เห็นเนาะป้าใหญ่ๆ
ลมบอกว่า ผักหนามก็มีเลยนี่ เฮ้ยอย่าเกาะผมตี เอานอโคตรใหญ่เลย หานบอกว่าอย่าเกาะผม
เกาะเสือผม
อย่าเกาะอย่าเกาะ
<laughs> ใจเย็น
สิเอาไรอย่าบอกว่าตูนใหญ่ๆ
มันเอายากยาแล้ว
นี่ตัวนี้ก็ใหญ่ๆนี่ มาผักหนามยังไม่มีคนเก็บ โอ้โห
กำลังลงไปหาหน่อไม้ <laughs> เปิด
จะได้กินไหมเนาะ
<laughs> อุดมสมบูรณ์นะ
เออว่ะ บ่มีอันแย่งสอนเนาะ อยู่ในแอ่งหั่นเด้แต่ว่า อย่า ลูกจะเสื้อบอกให้นี่คอยไถผู้เดียวจนแล้ว
อืม จะเชื่อบ่ อีหลีบ่
อีหลี เขาไถผู้เดียวจนแล้วให้นี่
เออ
ให้นี่หันเขาไถครึ่งนึง
แม่น <laughs> เออแม่นได้
ให้นี่ไถเมื่อยได้ไถหน้าแบบเหือมันออกแล้วมันออกฮ้อนตนโต
เนาะ
แม่น แต่ก็สู้เว้ย
คือว่าเจ็บเบิดแบบ
เจ็บบ่แล้วแขนนี่
เจ็บเบิดตับเบิดหยังจั่งซี้นะท้องดอกท้องน้อย
บ่มันเจ็บแต่แขนแบบ
เออ
มื้อแลงนอนตอนเช้ามันเจ็บแต่แขนซื่อๆ
เจ้าแข็งแรงอีหลีซะ
สบายเลยซะข่อยไถสามค่าสามมื้อจังมาวานยังบ่ยาว
เอาคือเป็นแนวนั้น
ฮะ
บ่ว่าขาดสามมื้อเมื่อวาน
แม่น
มันจั่งสบายบ่
แม่นไร่นี้ข่อยบ่ได้ไถ
เห็นฮอดเม็ดมันเนาะ
ฮะภาคนะข่อยไถผู้เดียวข่อยเจ็ดให้อ้ายข่อยไถให้ฮะเฮ็ดจั่งไห้แล้วบ่ได้บ่ได้นับนะลอยน้ำไปได้นี่
ฮะอีหลีบ่
<laughs> หยอกเพียงเอวเออเอ้ยเพียงคอผู้นี้ไถนาย่านแต่แบบกำเลี้ยวมันบ่เลี้ยวย่านแต่มันตกหนองกันนะ <laughs> ไถอยู่แคมหนองนะโอ้อะหยังวะนะลาวบ่ใหญ่เด้ไอ้นั่นน่ะพอแห้งอยู่ดอกมันกองไปกองมาคน
ไปดำนาภูเขียวยังพอแห้งแล้ว หาคนเราไปแล้วค่ะเดียว
ไถนาเราบักใหญ่อย่างน้องเจ้ยอยากได้ดอกนั่น
บ่มีอาแยมแถวนี้
ฮะ
บ่มีอาแยมซ้ำแถวนี้
<laughs> ไอ้แหยมก็บ่มานำฮะ
ฮะ
เด้นี่เอ้าก็จะแปลงน้ำขึ้นบ่ว่าน้ำคือหลายแท้บ่ว่าบ่ฮอดหัวเข่าดอกเพียงนี้
อ้าส่ง
ป้านี่เราต้องได้ลงน้ำบ่
ถอดเกิบถอดเกิบ
เกิด
มันไปได้บ่
ได้
สงสิเลิกแฮงแท้น้องล่ะ
หืออยู่หั่นมันเลิกไงอยู่นี่มัน
เพิ่นสิพาลง
วิถีชีวิต
ลงไปแล้วต้องย่างไวๆเด้อ
เอาคือว่าไอ้นั่นวะ
<laughs> มันสิยืดยึกยืดยึกมา
เหมือนมีพิรุธอ่ะ
<laughs> ได้ยัง <laughs>
นี่อะไรแปลงกล้องก่อนบางทีสะดุ้งไป
หนึ่งสองบาย
<laughs> จูจูจูเออไม่ลุกปานใดเฮ้ย
มันบ่เลิกผู้ข่อยยีรอนี่จะเบิ่งนี่แม่นเบิดนั่น
เอ
มันหันหูแม่น
อย่านแม่นบ่คันหน้าคนอื่น คักได้เนาะอ๋อข่อยหลายอีหลีนี่
นี่ ให้บักกงยาวนี่ป้อไถไปเมื่อยแท้
อืม
เดี๋ยวเจ้าขึ้นไปกินข้าวก่อนเด้อว่าแป๊บหนึงว่ะ
อ้าวสรุปแล้วอัน ฮอดพุ่นบ่อันเจ้าเห็น
เด้ ให้นี่ก็ให้นี่
อืมยันว่ายันว่าฮอดอันก่อนหน่อไม้เลย
บ่แม่นนะนะ อันนั้นนาเถียงนั้น ในนี่มีแต่ มาภาคนี่มีแต่เจ็ดให้
อืม
ไกลอยู่เด้อ
<laughs>
ใช่ผู้ว้าต่อ
พวกเขาเรียกมาทองย่างมานะ
เออ
มาผัดว่าเห็นแต่ห้อยขอซับเอาพี่ ห้องก็อยากยุแกงหน่อไม้กับหมูเขาเจ้า
อืม พอดีเลยมือเจ้าก็จัดเลย
อืม บอกมาแล้วก็น้ำลายไหล
กินผักอันนั้น
ผักกระดำต้น เจ้าก็เคยกินอยู่บ่เอ้ยบุญเปียง
อหย่างก็
ผักกระดำต้น
ผักกระเดา
ผักกระดำต้น
โบ
แซ่บได้เวลาทำกินกับแกงหน่อไม้มันสิมันมัน
เออ บ่เคยกินอ่ะคือบ่เคยเห็น
ผัดเกิบนี่ขาดนะพี่ จะไปซื้อใหม่ครับ คิดไว้ก้นจีโร่ใช่แล้ว บุคุดได้คณะเขาเขาสิให้หัว
บักหลายให้ทางนี้
น้านี่ น้าตัวเคยว่าว่าข่อยสิขางัวแล้วกิน มาหอได้เด้อพี่น้อง ฮั่นคือแห้งแล้งแบบนี้ ไม่ได้นะ จับกระต่ายจะลุง
ถ่ายคลิปอยู่เนอะ
คือแห้งแล้งแบบนี้เพิ่นว่า หน่อไม้นี่เขามากินเด้
เขาสิซับเป็นอยู่บ่วะ
มาเบิ่งน้องวิหาหน่อไม้ครั้งแรก หมายถึงว่าถ่ายครั้งถ่ายครั้งแรก <laughs> แต่ว่าหาตลอดเนาะ
ตูดใหญ่เลยตัวนี้นะ แต่เตี้ยมันสีอ่อนน้ำเท้าบอลเนี่ย
เออ
เฉียมบ่ว่าเฉียมบ่เข้า คนมันยังบ่เคยซับหน่อไม้ เคยแต่ฮักเอา อยากเที่ยวเลยไปนอน เฮ็ดมาซับอย่างนี้ต้นมันเนาะมันนี่ แล้ว ไม่ <laughs> หม่องเน่บ่ไปหม่องบ่เน่บัดไป เฮ็ดทับอ่อนโพดบัดนี้ เอาไปมีเฮงในซับหน่อไม้นี่
มาเด้อมาจะมาจับหน่อไม้ซอยน้องวิ
<laughs> ตูดบักใหญ่เลยเว้ยมันเปียงเลย เสียมมันบ่อยากเข้าเว้ยเอาเสียมมาพิษบ่วะ ตัวเองซับบ่ได้ว่ามา
นี่
มาโทษเสียม
นี่ ใจเย็นๆเนาะ
เฮ็ดได้แต่ปลายมัน
เออมันมีน้ำมีหยังเรียบร้อยมันก็สิชุ่มอยู่
ห่วยเด้
อืม น้ำอ่าง
เอ้ยทำไมได้แต่ปลายมัน เอ้ยพอดี พอดีปอกแกงเลย ออกเด้อคำบยานถือเสียมเด้อ
อืม อันนี้ก็หาได้ อืม
ตูดบักใหญ่
หนึ่ง
<laughs> แถวไหนมีซับบ่ได้มันนะ
ยาวมันมันก็ไปหาตัวมัน หาตัวอีก
เออมันอย่าเกาะตี
ยามนั้นน่ะเขาอะโดนไปเลยแถวนี้เนาะ
แม่ แถวนี้มีบ่ หน่อไม้นี่มันแซ่บกว่าหน่อไม้นั่นไหม
ได้กี่อัน จะดึง
โอ้ยหน่อมันนี่กำลังพ้นแม่นบ่วะ อย่าเกาะตี
แม่นดีบ่
โอ้ยเขาเอาแล้ว
อืม
เราคิดเราเห็นปลายมันเราก็คิดว่าท่านแนว
เนาะ
โอ้ยแสบตา
วิธีโดนหน่อไม้ อืม
มันชุ่มๆมึงได้เลยเนี่ย เออ
จังว่าสิบ่วิดหน่อไม้เฮาล่ะ
โบ
หน่อไม้อันนั้นเฮาล่ะ
หาไปก่อน
ป้าหลายอีหลีเลยเนาะตัวนั้นน่ะ หน่อไม้ที่
คันบ่ลงทางเข้มทางห้วยไม่ได้กิน
เออ หน่อไม้อัน คนมักกับคนบ่มักกินเนาะ แต่ว่าเขาเฮ็ดถุงไว้กินยามนั้นบ่
แม่น
หน่อไม้กะสะ
คันเท้าอยากซับเอามันก็ซับได้นี่ก็ บายยางไปทางนี้ทางพี่ มาทางพี่มาทางพี่ หมอมันบ่
โอ้ย
หึ เชื่อ
อันเด้ กลับหัว
นี่บ่ อ้าวหนอมันได้นี่ นี่ นี่หนอนี่บักใหญ่นี่
อืมลงไปแล้ว
ใช่ อืมแม่นดี
เฮ็ดมีตูดหมอน โอ้คิดว่าซับนั้นมันจะได้
เนี่ยตอนนั้นก็ซับหัว
เยอะ ซับได้อยู่บ่เนี่ยคาไหม โอ้ยเสียมก็ยาวแท้ๆ บ่ได้เอามีดมานำเนาะเอามาแต่เสียมดีๆเท้าก็ได้
<laughs> เออ
แต่เพิ่นเอานอนนี่ไว้เพิ่นก็สิไปหาแนวนอใหม่ได้อบัดนี้
ว่าซับทางนี้บ่
ได้บ่
ที่แล้วน้องออกมาทางเอื้อย เออนี่มันเป็นแบบว่า
แบบตูดมันปิ้นเข้าในมันนะ
อืม
อย่าเกาะอย่าเกาะ เฮ้ยจะได้มันก็ขาด แล้ว
มันปีนเข้าไปทางในทางใด
ทางนี้
เออ
ใหญ่บ่ อย่าเกาะแม่ เออบึก
อืม หน่อมันบ่
เออมีแต่หนอมันแหละช่วงนี้
เออ
เออแหงเพิ่นน่ะเนาะ ทางนี้ได้บ่วะ
ถ้าทราบทางนี้จะบ่ได้
ได้บ่
อืม
ไปเบิ่ง
น่าน่าจะง่ายกว่าจ้ะ
โอ้ยเกือบง่าย
โอ้ตกได้
เนี่ยยังสิลงไปเอาหนอนั้นอยู่
ได้ช็อตเด็ด <laughs> น้องวีตก เออ เออนี่น่ะอ๋อทรงสิซ้ำง่ายอยู่แบบนี้
เนาะ
เออนี่
โอ้ยมันคาไหม
อ๋อ
คาไหมจ้า
ทางนี้ค่ะ ทางแบบนี้แบบนี้นะ
หึ แบบนี้บ่
บ่จะเอาลงมา อืม
มันคาไหม ไม่ไรเลย
อืม เหนื่อยไปลมทึม อืม
ปูนี่ตัวนี้โคตรง่ายเลย นี่
หึ
ตัวนี้โคตรง่ายเลยว่ะ เขาต้องลุกไปทางนั้น นี่นี่ นี่ตัวนี้กับตัวนี้น้ำนี่ อ๋อหลายดีกว่านี้
เฮ็ดได้เจ้าได้
ได้ไปทางปุ๊มันมีทางลงอยู่
เป็นไปยังแบบ
เอาลงมาตัวนี้ก่อนเด้อ
อืม มันสิลงได้บ่วะ
ได้
จับมันมันเลย
ฉะนั้นอย่ามีงูกันแล้วกัน คันมีงูนี่หาทางขึ้นบ่เห็นเลย
บุเลย
ปกติเพิ่นเก็บผักมื้อนี้เพิ่นอันมาหาหน่อไม้น่ะ อ๋อตัว อู้ เรือมันใหญ่มาก เป็นตาอุดมสมบูรณ์เนาะ อืม
โอ้อยู่หน้าค่ะคือที่มันนอนนี่เลยเจ๊
อืม
ไม้ไผ่นี่ เออ
อยู่ทางหัวเขียงเลย
อืม
ตอนนั้นมันเป็นตัวแปลงแต่ก็หาเองคือหาตัวที่ไหน
อืม แบบว่ามันเกิดแล้วสิบ่ หรือว่าทันได้หา
โอ้ตูดมันโคตรหลายเลยทั้งนั้นนะ
เขาบอกเขาไปเอาได้ตัวเรามีเหี้ย
เออแต่ เออ
อืม ทำเจ้าของบอกกินเอง
น่ะว่าสิบ่ได้กินได้กินเฉย
ใหญ่ซะ
นี่ทางนี้โคตรหลายเลย บ่มีหม่องลงก็สิลงให้ได้
อืมเขาเอาให้
อืม เขาบ่เห็นก็สิแม่นเขาเอามื้อเช้านี่อันนี้นะ
แล้วก็มีอยู่นะคะกับเอาให้
นี่นะเขาเอามาเบิดนี่เขาบ่กล้าลง
แล้วก็จะลงลึก
ลงแล้ว สำนี้บ่บ่นั่นดอก ผักหนามก็มีนี่ เฮ้ยอย่าเกาะผมติ เอานอโคตรใหญ่เลย หานบอกว่าอย่าเกาะผม
เกาะเสือพร้อมนะ
บอกบ่พังความเว้ย
แค แคมหวย
บอกว่าอย่าเกาะอย่าเกาะ
<laughs> ใจเย็น
สิเอาไรอย่าบอกว่าตูนใหญ่ๆ
มันเอายากยาแล้ว
นี่ตัวนี้ก็ใหญ่ๆนี่
อืม
นี่ตัวนี้ก็ได้
หลายอีหลีเนาะ
คันมีมีดเนาะ
อ๋อตาสะออน
บ่มีมีด เสียมมันยาวๆอ่ะนี่ นี่จะมันเอาโนซับทำไมจะมันเอาบ่ได้นี่ สมหน้ามันตก
อืม
ตึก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  เตียงกาลงก่อน เออลงถ่ายอยู่หน่อยเด้อ อย่าไปไร เบากับเกิบอ่ะนี่ โอ้ยอย่าปักตีนเด้อ อืมแก่โพด อืมอ่อนโพด
เอ้า
เฮ้ย
ได้หลายหน่อเลยเด้
เสียวแล้วอย่ามาลง เห็นแล้วบัด ดึกขึ้นไปจังสูเออ
บอกว่าอย่าคบมือ
แกงแล้วซดน้ำร้อนๆ
แกงซุ่มเนาะ กินหลายๆคนแซ่บเลย
แม่นแหละ โอ้อย่าเกาะอย่าเกาะ
อืม คือสิใหญ่แฮง
ใหญ่อยู่ อืม บอกอยู่ดีบ่มักมักกูฮัก ฮ่าฮ่าฮ่า
ดูมันหกดิ อืม
โอ้ย นี่ เฮ็ด ได้แต่ปลายมันบัดนี้โอ้ย บัดสิได้ซับบาทเดียวก็ขาด อืมเสียดายเด้ โนนี่อันที่สิได้มันอยู่บ่ ไรเฮาบ่ยอม เพราะว่าเว้นก่อนหมู่ โอ้ยหาหน่อไม้อยู่ได้บ่ถือมีดมานำ
มีเสียมเลยจ้ะ
มีเสียมเก่าบ่ได้ โป้ตัวนี้ใหญ่แฮง ใหญ่แบบใหญ่แฮง
แยงกูตัวนี้บ่
แม่น เถียงใกล้ใครได้บ่คันสิย่างไปเฮากะ
มีแต่เถียงคนนะแท้
บ่รู้จักเขาบ่กล้ายืมแนว
เออ ครัวแล้วหากนมาปีนี้เนาะ
แม่น อ่อนเลยปะ จะได้เอาวะ อย่าดิตาเด้อ ไม่หัวได้
ทิ้งมันไว้ตรงนี้เอากะ
ทิ่มบ่ได้ทับเลย งาม
สุ่มไม่ดี
น้องทับเบื้องขวาเขาได้แล้วเนี่ย ยังบุขาดอีก อย่าลีลานะ
โอ้ยที่ไปหาหน่อไม้มันคือสิดัง
<laughs> น้องหลายอยากเห็นคลิปหาน้องไม้ เห็นไหมเอ่ยสิกดไลค์คนแรก
เป็นตากล้องให้น้องวิ
พูดอะไรแต่ปลายมันคันใดกะ เออ
ครั้งแรกเลยค่ะอัน เอียงมาถ่ายเพิ่นหาในอยู่แนวกินเลย ปกติก็เพิ่นไปหาค่ะบ่ได้ถ่ายว่า วันนี้ก็โชคดีเนาะอันได้มาเห็นอัน
อืม
แนวอันเพิ่นหาอยู่หากิน
ถ้าเบื้องซ้ายมุนเบิดหน่อไม้เขามา
น่าจะอยู่ใกล้กับน้องวีบ่
ทางเจ้ากายมาพุ่นดิ หลักสะหกพุ่น
เออทางคนไกลมาก โอ้เสียงวะ
ได้แต่ปลายมัน
อืม ใหญ่
บ่เอาเนาะน้อยๆนี่เนาะ
อืมไป อืม
เขาก็คือสิบ่มีความสามารถที่เขาเดี๋ยวจังบ่เอาเนี่ย
อืม
เขาเอาเอาทางเทิง
เขายอมแพ้แล้ว ออกมาได้บ่ ไปดีเพิ่นละ
ใส่เกิบก่อน
อ่อน อันนี้เราต้องลงไป
เออเออ ฮะ เมน ได้หลายอยู่ได้ คนเก็บเอานะ
เฮ็ดอะไรกินน่ะ
จะเคยกินบ่
เฮ็ดอะไรกินบ่
อ้าว บ่เคยกินผักน้ำ
หนึ่งกินบ่
เมน
พูดจะมีอะไรนะ
เออผักกูดอันแถวอัน อย่างว่าอยู่ทางเหนือเนาะ เห็นเขาเฮ็ดคลิปอ่ะ
แต่มันบ่คือแบบมันบ่กั้นไง มันน้อยๆ
เออ
ขาเข่าคือสำบายอยู่นะ อ้อผักหนามยังบ่มีคนเก็บ โอ้โห
อือหือหัวหยงหัวหยองหมดแล้ว
ไม่เป็นตาเบิ่งเลย
กด
ก็ก็เป็นกอคน ก็เป็นกอคนว่ะ
นะนะ อืม
ได้ผูหน่อไม้ผูไปเอากันเด้อ
สิลงดิ
เออ
อ้า
ถึงเจ้ากระถานี้
ลุยๆอยู่แน่บ่ก็เห็นเนาะป้าใหญ่ๆ
ลมบอกว่า โอ้
คนเอาแล้วบอก อืม ตุ้ยๆอยู่
นี่เกิดไม่ถือขี้ต้มน้ำมือเลยเด้ อุ๊ยตายหมื่น
เดินกลางเลย
อือหือ
เต็มแล้วนะ
หืม
เต็มแล้วนะ
จะกินหมดไหม
เขาสิย่างไปทางนี้เด้อ
โอเค
ทางไหนวะ เขาก็ถือกินเห็ดปวกวะ อืม
อืม
ดังเขาดีดีวะ
อืมกำลังสิเว้าอยู่
ย่างขึ้นไปเบิ่งก็
คือบ่ได้กินหยัง
เขาบ่ได้กินเห็ดนะ
เอาคือว่าน่ะ
เขาเขาบ่ถือกับมัน
กินไป
หาแล้วไปขายบ่
หาหาก็บ่ได้ไปหาอีก
เออ
<laughs>